สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Windows นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือ USB ครับ เนี่ยครับ USB ความจุอย่างน้อย 8 กิกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องมีไฟล์ Windows 10 ในนี้ครับ วิธีการดาวน์โหลดของไอไฟล์ Windows 10 นะครับ ให้พิมพ์ เนี่ยครับ Windows 10 ISO ครับ Windows 10 ISO เนี่ยครับ เข้าเลย ขึ้นมาเจอเว็บแรกก็กดเลยครับ เนี่ย กดดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีครับ แต่ว่าแฟลชไดรฟ์ของผมตัวนี้มันมี Windows แล้วครับ เนี่ย มี Windows อยู่แล้ว มันมีไฟล์ Windows ในนี้อยู่แล้วครับ อันนี้ถ้าใครไม่มีไฟล์ Windows ก็กดดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีเลยครับ เนี่ย กดเลย กดเลย กดเลยครับ แต่ของผมมันมีแล้ว เดี๋ยวผมทำการเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปครับ เดี๋ยวผมทำการเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปก่อน จะทำการสอนลง Windows เลยนะครับ โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ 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 ต้องเสียบตรงนี้ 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 เสียบเข้าแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นยังไงเดี๋ยวต้องเช็คก่อนครับว่ามันเอามันถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่ามันขึ้นเป็นไฟล์นี่ยังครับ แบบนี้ขึ้นแล้วครับเนี่ย ขึ้นแล้ว ก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องครับ รีสตาร์ทเครื่อง รอให้เครื่องมันบูตให้พอเครื่องมันเปิดขึ้นมาก็ให้เข้า boot menu นะครับ อันนี้รอสักครู่ก่อนครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวกด F11 นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดของ MSI ต้องกด F11 กดไปเรื่อยๆครับ กดรัวๆ กดรัวๆ กดรัวๆครับ เนี่ย กดรัวๆ กดเข้าหน้า boot menu ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เข้ามาอย่างนี้แล้วครับ ถ้ามันอย่างนี้ ถามว่าให้เราเลือกตัวไหน เนี่ยครับ มันจะมีฮาร์ดดิสก์ มี SSD ครับ แล้วก็มี Windows แล้วครับ มีรูป Boot Manager แล้วก็กรณีเครื่องนี้ผมเคยลง Windows ไว้ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็กดลง USB Flash Drive UEFI ก็กดไปเลยครับ รอให้เครื่องมันทำการบูต Windows จากแฟลชไดรฟ์นิดหนึ่งรอสักครู่ครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าตาสีฟ้าๆมา รอสักครู่ครับ มาแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะครับ เนี่ย ไม่ต้องไปเลือกอะไรครับ กด next แล้วก็กด install now ตรงนี้อันนี้เราจะให้มันจะถามว่าให้เราใส่คีย์ หรือให้เราใส่คีย์ด้วยหรือไม่ ถ้าไม่ใส่ให้กดตรงไอ้ I don't have product key นะครับ กดไปครับ แล้วก็มาหน้านี้มันก็จะมี Windows ให้เราเลือกนะครับ มี Windows 10 Home 10 Home Single Language แล้วก็ Windows 10 Edition แล้วก็ Windows 10 Pro ในตัวอย่างคลิปวิดีโอนี้ให้เลือก Windows 10 Pro นะครับ เพราะว่า Windows 10 Pro มันจะมีฟีเจอร์ที่เยอะกว่า Windows 10 ตัวอื่น ให้กด Windows 10 Pro ไปครับ แล้วกด Next รอสักครู่ครับ ให้กดยอมรับเงื่อนไขของ License ด้วยครับ ตรงนี้มันจะถามว่าให้เราอัปเกรด หรือว่าจะลงใหม่เลย ให้เรากดตรง Custom นะครับ ถ้าแบบนี้ก็ แบบนี้ถามว่ามันจะให้ลงอันไหนได้ครับ อันนี้ก็ delete ไม่ได้ อันนี้เราไม่ต้องมายุ่งอะไรนะครับ ในไดอะไรพวกนี้เราไม่ต้องมายุ่งอะไรมันนะครับ เราไม่ต้องมายุ่งอะไรในไดมันนะครับ เรากดตรงนี้ไปเลยครับ กดตรง มันให้ลงตรงนี้เนี่ยครับ กดตรงนี้ไปเลยครับ อันกรณีนี้เครื่องนี้จะลงผ่าน SSD นะครับ กดให้กดตรง111 กิกไปครับ เพราะว่า SSD เครื่องนี้มันใส่อยู่ที่ 120 กิก ก็กด next ไปครับ กดโอเค รอให้ Windows ติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำการตัดคลิปนะครับผมทำการตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ดึงแฟลชไดรฟ์ออกเลยครับ แล้วก็เครื่องมันก็จะ restart เองครับ เนี่ยครับ ถอดแฟลชไดรฟ์ออกเลยครับ ไม่งั้น ถ้าเกิดไม่ถอดแฟลชไดรฟ์ออก เดี๋ยว มันจะเครื่องมันก็จะบูตเข้าหน้าให้ลง Windows ใหม่อีกรอบนึงนะครับ ให้เครื่องมันบูต Windows ไปเลยนะครับ ถอดแฟลชไดรฟ์ออก เพราะว่าตอนนี้ติดตั้ง Windows เสร็จแล้ว รอให้มันทำการบูต Windows ของตัวของมันเอง รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เครื่องมันทำการติดตั้ง Windows แป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันทำการบูต Windows ไปก่อน รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปเลยแล้วกันครับ รอสักครู่นะครับ ก็เมื่อกี้ขึ้น Get Ready ขึ้นมาแล้วครับ Just Moment ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว รอให้มันทำการ ประมวลผลแป๊บนึง อันนี้มันจะให้เลือกภาษาครับ อันนี้ภาษาผมเลือกเป็น อังกฤษ US แล้วก็ คีย์บอร์ดก็ US เดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลังนะครับ กด skip Wi-Fi I don't have internet กดไปก่อน ไม่เอาครับ กด continue คือ Windows ครับ ชื่อ Windows ตัวอย่างนี้อย่างในตัวอย่างนี้ อันนี้ผมเลือกเป็น 7068 นะครับ แต่ว่า การที่ให้เลือกรหัสผ่านที่เราจะให้ใส่รหัสผ่านแบบเนี้ยครับ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าอย่างนี้กรณีในตัวอย่างนี้ไม่ใส่นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใส่ให้กด next ไปครับ แล้วก็กด accept กด accept ครับ รอให้มันประมวลผลนิดนึงครับ Windows ถ้าจะลงในตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Windows 10 ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะปลอดภัยกว่าครับ เพราะว่า Windows 10 มันก็มีอัปเดตให้ทุกปีทุกเดือนนะครับ รอให้ตัว Windows มันกำลังประมวลผลนิดนึงนะครับ แต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ การลง Windows 10 แบบคลีนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็แค่ไปเช็คดูว่าใน เดี๋ยว เอาไอ เดี๋ยวตั้งหน้าจอแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเป็นจอเหมือนพวก จอแบบ1024นี่แหละครับ เดี๋ยวตั้งจอแป๊บ เราตั้งเป็น1,600เลยครับ เนี่ยตั้งเป็น1,600กดชิปไปแล้วก็ ถ้าจะเช็คดูก็เข้า Personalize แล้วก็เข้าที่ทีม กด Desktop Icon Setting แล้วก็เลือกคอมพิวเตอร์ แล้วก็ Apply แล้วก็โอเค กดไปครับ อันนี้เราเข้ามาที่กดคลิกขวาที่ PC แล้วก็กด Property แล้วก็กดที่ Device Manager นะครับ เราจะมาดูว่ามันมีอะไรที่ยังไม่ติดตั้งบ้าง อันนี้ก็จะเป็น มีเครื่องหมายตกใจ อันนี้แสดงว่ายังไม่มี driver นะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีการ์ดจอ ยังไม่มีการ์ดจอแยกก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ อันนี้ต้องไปลง driver ก่อน เดี๋ยวอันนี้จะไปตั้งไอ้คีย์บอร์ดนะครับ ไปตั้งคีย์บอร์ด ตั้งให้เป็นปุ่มตัวหนอนตัวเนี้ยครับ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยครับ เข้า Windows ครับ เข้า Setting ของ Windows แล้วก็กด Time and Language เลือก เข้ามาใน Time and Language แล้วก็เลือก Language แล้วก็เลือกที่ คีย์บอร์ด Language มา Option แล้วก็ Advanced Key Setting แล้วก็กด ตรงตัวหนอนตรงเนี้ยครับ แล้วก็กดโอเค กดโอเคไป กด Apply โอเค ภาษาใช้ได้ยังวะเนี่ยเรา ยังไม่ได้ครับ เข้าใหม่ครับตอนนี้ยังไม่ได้ กดคีย์บอร์ด กด Apply กดโอเค มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับเนี่ย มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับเนี่ย อันนี้แค่สอนการลง Windows เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวโลกพวกอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไป ลงเสร็จแล้วก็ค่อย มาสอนลงในวงไดเวอร์อะไรอีกทีนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ